ครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมเพชรปัญญานะครับ วันนี้มานำเสนอนะครับที่ดิน ตำบลบ้านไร่นะครับอำเภอดำเนินสะดวกนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ ที่ดินของเราแยกถนนหลักเส้น สามสองสามเจ็ด นะครับ เข้ามาประมาณ สองร้อย เมตรได้นะครับนี่ครับ แยกเข้าถนนเส้นนี้เลยนะครับ ที่ดินของเราตรงนี้เป็นที่ดินพร้อมสวนมะพร้าวนะครับ นี่ครับ แยกเข้ามาเพียงนิดเดียวนะครับ ถนนหลักเส้น สามสองสามเจ็ด นะครับ นี่ครับ ที่ดินของเราก็อยู่ตรงด้านนี้เลยนะครับสวนมะพร้าวนะครับ มีแนว รั้วนะครับ เป็น แนวรั้วสังกะสีนะครับ นี่ครับ ที่ดินของเราอยู่ตรงด้านนี้เลยนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ มีทั้งหมด สองไร่นะครับ นี่ครับ เราเดินชี้แนวขอบเขตนะครับ ด้านหน้าแปลงของเราก็ติดกับเพื่อนบ้านด้านนี้เลยนะครับรั้วสีเขียวตรงนี้นะครับ หน้าหน้ากว้างประมาณ ห้าสิบเจ็ด เมตรนะครับ ในแปลงก็จะปลูกมะพร้าวไว้เต็มแปลงเลยนะครับ ยกร่องปลูกมะพร้าวไว้นะครับ ส่วนลึกเข้าไปด้านหลังก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า เมตรนะครับ พอดีเราเข้าไปด้านในไม่ได้นะครับ มีรั้ว ปิดอยู่นะครับนี่ครับ ที่ดินตรงนี้ก็ห่างจากตัว เมืองราชบุรีประมาณ สิบแปด กิโลนะครับ ห่างจากดำเนินสะดวกนะครับ สิบเจ็ด กิโลนะครับ นี่ครับ ห่างจากกรุงเทพประมาณ เก้าสิบ กิโลนะครับ เหมาะที่จะปลูกบ้านนะครับ ปลูกบ้าน ทำ จัดสรรได้นะครับ พื้นที่ถนนหลักใกล้ๆเลยนะครับ เข้าออกสะดวกนะครับ ในพื้นที่ใกล้เคียงก็จะมีโรงงานอะไรต่างๆ เยอะแยะเลยนะครับนี่ครับ ในแปลงที่ดินของเราตรงนี้ ก็ต่ำถนนต่ำฝ่าถนนประมาณสัก หนึ่งเมตรได้นะครับ ประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ เพราะเรายกล่องไว้นะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาสอบถามก็ได้นะครับ ที่ ศูนย์แปดแปด เลยนะครับ สี่ห้าสอง ครับ หนึ่งเจ็ดหกแปด นะครับ นี่ครับ ที่ดินของเราทั้งหมดมี สอง ไร่นะครับ เราขอเสนอขายอยู่ที่ ยกแปลง สามล้านบาทนะครับ นี่ครับ ติดถนน ติดถนนลาดยางด้านหน้าตรงนี้ก็หันไปทางทิศตะวันตกนะครับ หันหน้าทางทิศตะวันตก ส่วนทางเข้าที่เรามาจากเลี้ยวเข้ามาถนนหลักอยู่ทิศเหนือนะครับ ด้านหลังแปลงก็คือทิศตะวันออกนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือทิศใต้นะครับ ท่านใดสนใจ ก็โทรมาได้นะครับผม สวัสดีครับ นี่ครับมะพร้าวของเราก็เป็นมะพร้าว น้ำหอมนะครับ ในเขตพื้นที่ดำเนินตรงนี้ มีลงมะพร้าวเยอะนะครับ ทั้งลงทั้งโรงงานนะครับทำเป็นห้องพักบ้านพักให้เช่าก็ดีนะครับผม นี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับผม สวัสดีครับ